สวัสดีครับ นี่ก็ เที่ยงคืนตรง วันที่วันอาทิตย์แล้ว เนี่ย แกะออกมา ไม่มีหอยอะไรเลย นี่ครับ เห็นสีนี้ไหม นี่นี่ มี คิดว่าน่าจะเป็น น้ำมันหรืออะไรนะ มีน้ำซึมเข้าไปด้วย เนี่ย ไม่มีอะไรเลยเห็นปะ แต่ของนินจา ที่ผมเคยแกะ พวกเนี้ย แข็งมาก แข็งมากๆครับ แล้วทุกอย่างก็จะเป็น จะว่าไงอะ ไอตัวเล็กๆนี่เขาเรียกอะไรนะ พวกชิป พวกชิปเล็กๆ น่าจะมี วงจรที่มันตัด ก็ มันก็มากกว่า ไดโอดหกตัว มากกว่าซูเปอร์ไดโอดใช่ไหม วงจรเดินกระแสสามเฟส จะมีประเภท สามเฟสก็คือสามสาย แล้วก็ชาร์จ ส่วนอีกรุ่นก็จะมีเอ่อ ไฟจุดระเบิด ใช้ไฟจุดระเบิดมีประมาณสักเจ็ดสายแปดสายเหมือนพวกนินจา พวกนินจา Z X Z หกเหรอ Z X หก X Z เอ้ยไม่ใช่ Z R หก ใช่ไหมนินจา Z รหัสอะไรวะ ช่างหัวเถอะ แต่อันนี้ก็ผมว่าอันเนี้ยสมัยนั้นอาจจะแพงมากเลยนะ สัก สี่ห้าปีที่ผ่านมาสิบปีก็ได้แพงชาตินี่ ระดับ สามพัน เลยนะครับ การตัดสินใจเรื่องผมนี่ก็คือมันแพง แพงแล้วก็ ทุกอย่างมัน ต้องบอกว่ามัน ก็การเสาะหามันพาไปอะ พาไปจนไปถึงระดับพวกสำล้อเขาบอกโอ้โหแพงพันห้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอก มันจะมีหาอะไรข้างในนี่วะ เป็นคนที่ต้องหา คลายความสงสัยให้ตัวเอง จนมา มีปัญหาเรื่องของกล่องไฟ กล่องของเบนดิต ราคาก็ระดับ ห้าพัน ถาม สี่ปีที่แล้วนะ ผมก็ หาดู ในเฟซใครรับซ่อม ก็ ส่งไป ศรีบุญเรือง ร้านไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน คิดว่าผมวิ่งรถมอไซค์ไปจากศรีบุญเรืองวังสะพุง สองชั่วโมงบิดมิดไมล์ มุดตลอดเบรกก็เฉพาะมีไฟแดงแล้วกันนะ รีบแล้วเจ้าของก็รีบซึ่งผมก็ เจตนาเราคือ อยากจะช่วยให้มัน เสียอะไรที่มันน้อยลง จนลืมแม้กระทั่งตัวเอง ค่าน้ำมันค่าเสียเวลา ผมเพิ่งมารู้ตอนหลังนี่แล้วว่าเวลาของผม มันมีค่านะแต่เอาไปให้คนอื่นเขาหมด แล้วค่าแรงถามจริงๆไม่เคยขอแล้วครับ ซ่อมเสร็จดีใจก็เอาไปให้เฉยก็มี และไอ้ที่ซ่อมซ่อมก็ เข้ามาขอความช่วยเหลือ ผมเคยพูดแล้วเรื่องนี้ สุดท้ายมาเร่งเร่งเร่งทำมะเขืออะไรนะผมก็บอกผมทำยามว่าง ทุกอย่างเวลามีเวลาทำก้มหัวเต็มที่จนลืมตัวลืมตัวลืมกินข้าวลืมกินน้ำเนี่ย แต่เขามาพูดให้คิด คันหนึ่งจะกี่ปีผมก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นจะกี่ปีก็ มันเป็นหน้าที่ผมรับผิดชอบ ทุกอย่างเขาก็บอกไม่รีบพออยากจะได้ก็ ก็มาพูดเอาเฉยๆผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไป กินรังแต่รังแตนรังอะไรมาซึ่งปัญหาของผมแต่ละวันก็เยอะใครใช้อะไรผมทำหมดละ จะได้ทำรถก็มีเวลาก็อย่างกลางคืนอย่างเงี้ย สุดท้ายหมดไปเท่าไหร่ไม่รู้ ผมก็เลยลองสั่ง Shopee ตอนที่มันเปิดเว็บครั้งแรกดูนู่นละ ของ น่าจะสเปนหรือของ สิงคโปร์นี่ผมไม่แน่ใจ แล้วตอนนั้นมันยังไม่มีระบบจ่าย ที่บ้าน ผมต้อง อะไรวะไปโอนอยู่ Western Union เลยเนี่ย เพราะว่าระบบในมือถือมันโคตรยากเลยมันต้องอะไรก็ไม่รู้ ผมโอนไป กล่อง V อะไร เอ็กซ์ วี วีลาโก้อะไรมั้ง โอ้ สี่พันห้าร้อย แล้วครับ โอนเป็นเงินไป ไม่รู้จะตามยังไง ปีกว่า <laughs> มาได้เอาวันที่ สิงหาหรือเปล่าวะ ผมเขียนไม่อยู่ ตกใจมาก ก็เลย โอ้โห แต่ได้กล่องคนละอย่าง ได้กล่องวีลาโก้สองร้อยห้าสิบมา ซึ่งดูรหัสอะไรแล้วก็ค้นหาก็มีขายทั่วไปใน ใน Shopee นะปัจจุบันเนี่ย สี่ห้าร้อย ทางผมก็นี่แหละลองทดสอบ เพราะผมเคยสั่งของแคนาดาเนี่ยก็เคยเคยลองดูแล้ว มันไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ด้วยความโมโหเพราะว่าเขาไม่เข้าใจโมโหก็ตรงที่มันผมไม่เคยไปเรียกร้องอะไรแล้วคุณทำไมถึงต้องมามาพูดกันอย่างนี้ทุกอย่างช่วยจน ช่วยจนปัญหาเข้าบ้าน มาพูดมาเร่งเอาไปแล้วมันก็ไปแล้วมันจะไปจบอะไรล่ะไปก็ไปจอดไว้แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องนินทาผม แล้วไอ้สิ่งที่มันเป็นก็เพราะว่าคุณจะจะได้ไปทำอะไรรถมันยังไม่สมบูรณ์ออกไปผมก็นินทาทุกอย่างก็ปากคนคิดเอาแล้วกัน ผมไม่อยากให้มันจบตรงนั้นเพราะแต่ละอย่างที่ผมเจอมาบอก ไปนั่นไปนี่มาหมดแล้วนู่นนี่นั่นหมดไปเป็นแสน อีกแสนนั้นไม่รู้จ่ายทีเดียวหรือจ่ายยังไงนะแต่สำหรับผมเนี่ยต่อให้มันสิบปีเนี่ยปีหนึ่ง ซ่อม ซ่อมเห็นจุดที่ต้องซื้อผมก็ขอแค่ซื้ออะไร อาจจะมีอารมณ์ดีให้ทิปมาก็เกินมาร้อยสองร้อย แล้วก็เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันซึ่งมันก็ต้องเติมผมก็ไม่เคยคิดอีกละ แล้วจะมาพูดทีหลังว่าหมดไปเยอะเนี่ย ถ้าบวกลบคูณหารแล้วมันกี่บาทไม่รู้ ที่เอามา แล้วก็รถโดนระยำมาขนาดนี้ เออ ผมไปโดนหลอกมาแล้วผมจะมาหลอกอีกทีมัน จะบ้าหรือเปล่าเข้าใจกันเลยสิ แต่ตอนพูดว่าไงก็ได้ไม่รีบตอนมาวันแรก แล้วดูสิ ลืมหมดแล้วคนยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือน เจอขาขาดหนึ่งขาคงไม่ใช่เพราะคมมีดผมหรอก ไฟมันตัวนี้ไฟชาร์จ สูง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสองมั้งผม แล้วผมก็ลอง drop ด้วยตัว R ก็ก่อนส่งงานก็ขี่ทดสอบ ตอนนั้นก็ใช้แบตของ Diamond นะครับ Diamond ของแท้ๆลูกหลายพัน ไม่มีปัญหาอะไร ก่อนส่งก็จัด ใหม่แกะกล่องให้ของ โอ ดี ดี โอ เก้า แอมป์ ไม่รู้จะใช้เวลาขี่กี่วันแล้วแต่มันผ่านไปสองสักสองอาทิตย์ได้มั้ง เสียข้างทางผมก็ได้ บอกในคลิปแรกแล้ว อันนี้เนี่ยนี่แหละเดี๋ยวแกะเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ทีหลังแล้วกันเดี๋ยวผมตั้งใจแกะก่อน เดี๋ยวว่าบ่นให้ฟังด้วยนะ แล้วก็รู้จัก จำคำที่ตัวเองพูดไว้ด้วยไม่ว่าผู้ใหญ่หรือ ใครทั้งนั้นแหละ มันจะพูดดีตอนตัวเองอยากได้ เวลาเวลาคนเรามันก็ไม่ใช่จะว่างผมก็ไม่ได้เปิดเป็นร้านผมแค่ช่วยทำให้มันดี จึงอาจจะมีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้างก็ ต้องเข้าใจ ถ้าจะเอาไปจอดทิ้งไว้จะมาซ่อมทำอะไรไม่รู้ นะ เอาให้มันดีไม่ดีก็ ก็คุยกันทุกอย่างผมแก้ไขให้หมดแหละ จะไปตายไปไกลแค่ไหน ผมก็มีความรับผิดชอบพอนะครับ นอกก็ไม่มีอะไรวันนี้สวัสดีครับ